สะดุ้งทั้งฮอเจหล่นมุกมือที่3ทัชยังเลิ่กลั่ก สนุกสนานคึกคักสุดๆสำหรับงานแกรมมี่ RSCONCERTS ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันโดยมีศิลปินจำนวนมากทั้งค่ายแกรมมี่และ RS ไปรวมตัวขึ้นเวทีด้วยกันหนึ่งในควันหลงในงานที่เรียกเสียงกรี๊ดได้มากที่สุดคือการขึ้นเวทีของสองตัวพ่อขาแดนแห่งยุค 90 อย่างเจเจตรินและทัช ณ ตะกั่วทุ่งร้องเพลงร่วมกันเรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆในช่วงหนึ่งของการแสดงก่อนที่จะเริ่มร้องเพลงทัช ณ ตะกั่วทุ่งได้เล่าบนเวทีว่า ทักไปหาพี่เจบอกช่วยซ้อมเพลงมือที่3หน่อยนะ ทางด้านเจเจตรินตอบกลับว่าผมก็ไปซ้อมตลอดเวลามันโดนใจผมครับขับรถก็ซ้อมกินข้าวก็ซ้อม ขนาดอาบน้ำก็ซ้อมมือที่3ทำเอาเสียงกรี๊ดสนั่นฮอน